วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่อง อิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่คืออะไร อิทธิบาทสี่คือคุณเครื่องแห่งความสำเร็จนะ นะ เป็นเครื่องถึงซึ่งทุกอย่างนะ ถ้ามีธรรมสี่ตัวนี้จะสำเร็จในการงานทุกอย่างแม้แต่การเรียนการศึกษานะ ก็เจริญในหน้าที่การงานเลยแหละนะ เรียกว่าอิทธิบาทสี่อืม คุณเครื่องแห่งความสำเร็จแล้วมันมีอะไรบ้างล่ะอืม มันมีสี่ตัวด้วยกัน มันมี ย่อเพื่อจำง่ายๆนะ คือ ฉะ วิ จิ แล้วก็วินะ อืม ฉะย่อมาจากคำว่าอะไรอ่ะ ฉะย่อมาจากคำว่าฉันทะ ฉันทะคือการพอใจรักใคร่ในการงานที่ทำ เออนะ เมื่อเมื่อพอใจรักใคร่ในการงานที่ทำมันจะทำแหละมันก็ออกมาได้ดีและก็สำเร็จ เหมือนการเรียนการศึกษาก็เหมือนกันนะ อืม ถ้าคนที่อยากเป็นครูและได้ไปเรียนเป็นครู คนคนนั้นน่ะจะเป็นอาจารย์ที่เก่งเพราะอะไรอ่ะ เพราะเขาอยากเป็นครูและเขาก็ตั้งใจเรียนที่จะเป็นครู นะตั้งใจเรียนคือเพราะอะไรเพราะเขามีความรักใคร่ นะในการที่จะเป็นครู นะ อ่า และอีกอย่างหนึ่งคนที่อยากเป็นหมอเนี่ย และเขาก็ได้เรียนเป็นหมออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย จะประสบความสำเร็จในหน้าที่ การเรียนและการงานเนี่ย งานเนี้ย คือ ตอนเรียนก็ตั้งใจเรียนเพราะมีความรักใคร่นะมีความรักใคร่ขึ้นมามันก็เลยตั้งใจเรียน เรียนออกมาก็เลยได้ดีนะ อ่าไม่เหมือนบางคน บางคน พ่อแม่อืม พ่อแม่อยากให้เป็นเป็นหมอว่างั้นนะแต่ตัวเองอะอยากเป็นครูว่างั้นนะ เออส่งให้ไปเรียนเป็นหมอถามว่าเรียนได้ไหมเรียนได้ สำเร็จไหมสำเร็จเหมือนกันสำเร็จได้เหมือนกัน นะ แต่ถามว่า จะเก่งไหม จะเป็นหมอที่เก่งไหม ไอ้ตรงเนี้ยพูดยากนะถ้าจะบอกว่าเป็นหมอที่เก่งนี้ เพราะเขาไม่มีความพอใจรักใคร่ในการงานที่ทำหรือการเรียนที่เรียนนั้น เขาอาจจะจบเหมือนกันนะ จบเหมือนกัน จบมาเป็นหมอได้เหมือนกันนะเออ แต่ว่า มันก็จบมาแบบสังกตายอ่ะแบบมันมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ตรงใจเขาอ่ะนะ อย่างเงี้ยแหละนะมันก็เลย มันก็เลยไม่ไม่เป็นที่ ทำใจให้เอิบอาบอ่ะอืมทำใจให้ชุ่มชื่นอ่ะในการเรียนอ่ะ เรียนออกมาสำเร็จจริงแต่ก็ ก็ไม่น่าเจริญในหน้าที่การงานได้เพราะว่าเขาไม่มีไม่มีฉันทะ ฉันทะคือ ความพอใจรักใคร่ในการเรียนการงานที่ทำนั่นแหละ แล้วพวกนี้มันเป็นธรรมสืบเนื่องกันนะ พอมีชะแล้วชะแล้วมันก็จะมีวิขึ้นมาเองนะ เออพอรักใคร่แล้ว ปุ๊บวิริยะมันจะตามขึ้นมาเลยความขยันเนี่ยความเพียรเนี่ย เออ พอรักใคร่ปุ๊บมันมีความเพียรตามขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ มันก็ตามมันเป็นทอดนะพอมีวิริยะแล้วมันก็มีวิ จิตตะขึ้นมานะมีจิขึ้นมาเลยจิคือจิตตะขึ้นมาเลย คือขยันไม่พอ นะจะเปรียบเทียบให้ฟัง ว่า เป็นลักษณะแบบไหนเหมือนมีบุคคลคนหนึ่งนะอ่านหนังสือ ชอบหนังสือการ์ตูนเล่มนี้มาก นะชอบมาก ชอบมากแล้ว ก็ทำไงพอชอบก็อ่านอ่านแล้วไง อ่านก็มีความเพียรที่จะตั้งหน้าตั้งตาอ่านตั้งหน้าตั้งตาอ่านไม่พอนี่ นะจำได้ทุกตัวทุกตอนเลยนะ ฉันทะและวิริยะมีความเพียรมาจิตตะคือ ท่องจนจำได้อ่ะ อ่านจนจำได้อ่ะจำได้แม่นอ่ะ เออ เออจิตตะจนเพ่งรู้อ่ะอ่าอ่าจนรู้อ่ะจนจำได้อ่ะ อ่าจิตตะ แล้วพอต่อมาก็วิมังสามาไต่ตองได้อีกนะ เฮ้ยเรื่องนี้มันน่าจะเป็นอย่างนี้นะ นี่มันคล้ายเรื่องนู้นเลยนะเนี่ยจะจะเป็นอย่างนั้น นะ เพราะฉะนั้น อิทธิบาทสี่ ถ้าจะให้มีควรมีฉันทะก่อน พอใจรักใคร่ในสิ่งนั้นก่อน เมื่อเมื่อพอใจรักใคร่ในสิ่งนั้นสิ่งนั้นแล้ว นะ มันก็จะมีวิริยะจิตตะวิมังสาตามขึ้นมาเลยนะ แล้วถ้ามันมีตามขึ้นมาก็หมายความว่าบุคคลนั้นสำเร็จแน่นอนนะ แน่นอนเลยเพราะว่า มันเป็นธรรมสืบเนื่องกัน นะ มีความพอใจ พอความพอใจรักใคร่ปุ๊บในการเรียนที่จะเรียนปุ๊บวิริยะความเพียรก็มา จิตตะก็มา วิมังสาก็ตามมาอีกไตรตรองนะ จิตตะก็จำได้แม่นน่ะนะ อ่าเนี่ย ลักษณะแบบเนี้ยถึงได้บอกว่ามันเป็นธรรมเป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จ นะเพราะฉะนั้นควรปลูก ขวังให้มี ฉันทะพอใจรักใคร่ ในการงานที่ทำซะก่อนนะหรือในการศึกษาที่ศึกษาซะก่อนอย่างเงี้ย ชื่อว่าคุณเครื่องแห่งความสำเร็จนะ มีสี่ตัวเท่านั้นแหละ สี่ตัวเท่านั้นแหละ นะ ก็อยู่ในหมวดธรรมะที่บอกว่าเป็นอิทธิบาทสี่นะคุณเครื่องแห่งความสำเร็จเนี่ยแหละหมวดสี่ในธรรมะเลย อ่าวันนี้ก็คุย เรื่อง คุณเครื่องแห่งความสำเร็จหรืออิทธิบาทสี่ ให้ฟังพอประมาณนะอ่า แล้วก็เป็นข้อคิดดีๆนะควร แล้วก็ควรจะปลูกฝังให้มีไว้ในใจ นะ เพื่อจะได้สำเร็จในหน้าที่การงานการเรียนการศึกษานะ อ่าวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะ อ่ะไว้ค่อยเจอกันใหม่ สวัสดี